สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าหลังปีใหม่ไทยอะนะคะ คุณจะมีสิ่งอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ ไม่ว่าความรักการงานการเงินสุขภาพนะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมค่ะ ดีขึ้นในรูปแบบไหนนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ เดี๋ยวแพนจะเปิดไพ่แล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาชม random นะคะ The Moon เก้าเหรียญ แปดไม้ The Emperor แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ ตอนนี้ตัวคุณอะมีความเป็นโสด แต่เป็นโสดที่เป็นแบบอยู่สบายๆ โสดแบบไม่ต้องกังวลใจอะไรอะเออ อยากทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ <laughs> ที่ไม่เดือดร้อนใครนะคะ ที่ผ่านมาคุณได้ผ่านความหนาวเหน็บ ความเวิ้งว้าง ความกังวลใจหลายอย่างนะในชีวิต จนคุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยคุณจะมีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งไหม เพราะที่ผ่านมาคุณเจอหลายอย่างในชีวิตที่มาถาโถมอะ ไม่ว่าการถูกนินทาการว่าร้าย หรือการที่คนทำอะไรลับหลังคุณในลักษณะที่ว่าคุณเป็นคนทุ่มเทแล้วก็จริงจังมากๆนะคะ จนตัวคุณรู้สึกว่ามาณจุดนี้ละไม่สนใจละคำนินทา ถ้ามันจะทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นก็คงจะต้องปล่อยอะค่ะ แต่คุณจะไม่เอาตัวเองเข้าไปรับรู้ถึงความรู้สึกพวกนั้นว่าใครว่าอะไร ใครคิดยังไง มันใจคุณมันเขาเรียกว่าไงอะ มันแก่งไปแล้วอะ จนหลายอย่างอะ มันไม่สามารถที่จะกระทบถึงใจคุณได้แล้วอะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก แต่พยายามที่จะไม่รับเข้ามามากกว่า พอรับเข้ามาเสร็จแล้วยังไงอะ มันมันก็เหมือนกับเราดึงพลังงานลบเข้ามาในตัวเรา ทั้งๆที่คนพวกนั้นก็ไม่ได้หวังดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไปแคร์อะไรกับปากคน แค่เรารู้อยู่แก่ใจก็พอว่าเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วตัวคุณอะก็เขาเรียกว่าไงอะ <laughs> นึกว่ามีอะไรติดฟันขอโทษนะคะ ตัวคุณจึงมีความรู้สึกว่าจริงๆอะตัวคุณอะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ไม่ได้คิดที่จะเขาเรียกว่าไงไปเหยียดใครหรืออะไร มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วนะคะ ว่าชีวิตนี้เนี่ย เออมาได้ถึงจุดนี้มันก็โอเคอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะต้องไปแข่งขันกับใคร ใครจะเยอะใครจะสูงกว่า ใครจะอะไรไงก็แล้วแต่ไง แต่ฉันตรงนี้ฉันมีความสุข อืม จริงๆแล้วคุณอ่ะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอ่ะ เก็บซ่อนไว้ในใจนะ เกี่ยวกับในเรื่องส่วนตัวของคุณอ่ะ หลายอย่าง แต่มันเป็นในพลังงานที่บวก พลังงานที่ดีอ่ะ พลังงานที่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วนะคะ ชีวิตคุณกำลังที่จะไปสู่จุดที่ดีนะคะ เพราะว่า คุณน่ะ ได้พบเจอสิ่งที่เลวร้ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกว่าสิ่งดีๆก็กำลังจะ ตามหาคุณบ้าง เพราะสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือผู้คนเอาไว้ไง เมื่อในอดีต คุณอาจจะช่วยในลักษณะที่ว่าไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร แต่สิ่งสิ่งนั้นน่ะกำลังที่จะทดแทนให้กับคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการงาน รูปแบบการเงินหรือสุขภาพนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในด้านการงานของคุณบ้างเป็นเช่นใด การงานของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ มีภาระการงานที่เยอะ ทำงานในหลายๆรูปแบบนะคะ แต่คุณจะมีงานที่คุณรักอ่ะอยู่ในใจอ่ะอยู่ไม่กี่อย่างหรอก แต่ชีวิตคุณอ่ะเป็นแบบชีพจรลงเท้าอ่ะ ไม่ค่อยได้หยุดนิ่ง มันจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณได้คิดได้ทำเสมอ และปัญหานั้นๆอ่ะ มันก็จะต้องเป็นคุณซะด้วยสิที่จะต้องทำนะคะ คนอื่นทำก็อาจจะไม่เหมือนหรือว่ากินเวลาหรือว่ายุ่งยากไปกันใหญ่นะ คุณเป็นคนที่ smart เท่แล้วก็เก่ง ทำงานได้ดี เป็นที่ยอมรับของผู้คนมากมาย หรือเพื่อนร่วมงานหรือตัวคุณเองคุณก็รับรู้ได้ในระดับหนึ่งว่า คุณไม่เคยเลยนะ ที่จะให้งานเป็นเรื่องรอง คุณจะให้งานเนี่ยเป็นเรื่องหลัก แล้วคุณก็คาดหวังถึงความสำเร็จ นั่นก็คือถ้าคุณอยากเรียนรู้อะไร คุณจะรู้ รู้แบบให้ถึงแก่นอะไม่เอาแค่เพียงคร่าวๆแบบเยอะๆ ไอ้นั่นก็รู้ ไอ้นี่ก็รู้ แต่พอถามลงไปลึกๆแล้วก็รู้ได้แค่เปลือกๆ แต่ทำให้เหมือนรู้รอบ ไม่เอา คือถ้าฉันโฟกัสสิ่งไหนฉันก็อยากให้รู้เป็นเรื่องๆไป เออจะช้าจะอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร แต่จะไม่วิ่งตามใคร ตอนนี้กระแสเป็นยังไง ฉันไม่รู้ ฉันรู้ว่าฉันชอบแบบเนี้ย แล้วฉันก็จะเดินหน้าแบบเนี้ย และฉันก็จะทำแบบเนี้ยนะคะ คุณรอคอยได้ในความสำเร็จของคุณ มันไม่ได้มีเพียงข้ามคืน นะ ครั้งที่ร้อยไม่สำเร็จร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็รอได้ แล้วก็คุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ รูปร่างหน้าตาดีใจดี ลักษณะมีความอวบอิ่มนะ ผิวไม่อยากเน้น เพราะว่าเดี๋ยวตากแดดผิวก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ชอบ อืม เขาเรียกว่า รับประทานอาหารประเภทดูแลสุขภาพอะแล้วก็พวกกาแฟ หรือว่า เค้กอะไรอย่างเงี้ย ขนมจุกจิกที่ดูแล้วออกแนวเป็นแบบ นุ่มๆหวานๆอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณจะ รักษาสุขภาพได้ดีอ่ะ พอเริ่มที่จะมีเนื้อเกินขึ้นมาแล้ว เอาละฟิตร่างกายแล้ว จะไม่ปล่อยให้ไหลไปเรื่อยๆนะคะ แต่คุณอ่ะ การงานของคุณนะมันมีอยู่ช่วงนึงก่อนหน้านี้ ทำอยู่ดีๆมันเป็นงานที่คุณรักนั่นแหละ และอยู่ๆอ่ะ มันก็เกิดเหตุแบบปุบปับฉับพลัน มันได้ทุกอย่างอ่ะ The Tower ก็คือมันตกลงมาแบบไม่ทันได้รู้ตัว คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องออกจากงาน หรือคุณไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะไม่ทำหรืออะไรเงี้ย แต่มันเกิดเหตุที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วก็เกิดขึ้น แล้วคุณก็ ดำเนินหน้าต่อ ก็คือกลับมาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ พยายามโฟกัสหาว่าตัวเองชอบอะไร และจะทำอะไรต่อไปนะคะ ชีวิตคุณอะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ มีทั้งอุปสรรคขวากหนาม มากมาย ผู้คนรอบข้าง หาคนจริงใจได้ยาก ที่จริงใจก็มีแต่ไม่ค่อยเจอนะคะ ไปดูด้านการเงินของคุณบ้าง หลังสงกรานต์นี้ หลังปีใหม่ไทยนี้จะเป็นเช่นใด หกเหรียญ The Magician Knight of Pentacles สามดาบ The Empress ก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณขึ้นอยู่กับการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนจิตใจดี ชอบทำบุญทำกุศลนะคะ ใส่บาตรทำบุญ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมากนะ เป็นลักษณะของความเป็นแม่ค่ะ ให้ดูแลเท่าที่จะทำได้ เป็นห่วงเป็นใย ด้วยความจริงใจ ไม่ได้มีอย่างอื่นแอบแฝงนะคะ แล้วหลายต่อหลายคนก็ ค้นหาผลประโยชน์จากความใจดีของคุณเสมอๆ แต่มาตอนนี้เนี่ยคิดว่ายากแล้วล่ะ เพราะคุณเริ่มปิดใจแล้ว จะช่วยเท่าที่จำเป็น เออ เท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของตัวเงิน แต่จะเป็นในลักษณะคำพูดหรือที่ปรึกษานะคะ คุณจะคิดมากกว่าแต่ก่อน คือหมายถึง ให้ความคิด เยอะ แล้วก็ค่อยๆไตร่ตรองมากกว่าแต่ก่อนที่เป็นแบบ เออ พอใครร้องขอให้เลย ให้เลย ไม่ได้คิดถึงผลกระทบว่า ถ้าให้ไปแล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง หรือคุณมีการพิจารณาคนได้มากกว่า แต่ก่อน อืม ค่อยคิดค่อยทำ แล้วก็คิดว่าคนสมัยนี้เนี่ย มันก็มีทั้งหลายๆรูปแบบ คุณก็ต้อง ป้องกันตัว โปรเทค ตัวคุณเองเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณอ่ะจะมาส่วนมากจากการทำงานรายได้หลักของคุณ แล้วก็จากผลบุญผลกุศลที่คุณได้ทำเอาไว้อะนะคะ ช่วยเหลือผู้คนพวกนั้นน่ะทำให้คุณน่ะ The Magician ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรอ่ะ มันจับอะไรมันก็เป็นเงิน จับอะไรมันก็เป็นทองนะ ในความหมายมันคล้องจองกันนะคะ คือคุณมีหัวธุรกิจ ความคิดของคุณอะบางอย่างอะคนอาจจะมองว่า โอ้ย เศรษฐกิจแบบนี้ช่วงนี้ทำเข้าไปได้ยังไง ลงทุนแบบเนี้ย มันไม่น่าจะรอดหรอก แต่คุณก็ไม่ได้คิดอะไร คุณก็คิดว่า ก็ถ้าไม่ทำอ่ะ มันจะรอดได้ยังไงอ่ะ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ทำมากทำน้อยก็ขอให้ได้ทำ คุณมี limit ในการทำไม่ว่าถ้าจะเป็นงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัวคุณก็จะลงในลักษณะที่แผ่วๆไปก่อน ดูทิศทาง ดู target group ลูกค้าว่าชอบแบบไหน แล้วคุณก็จะเลือกตัวที่ใช่อ่ะ เออ ที่ไม่ขาดทุนอ่ะ หรือไม่ทำให้แย่ไปกว่าเดิมอ่ะ ขึ้นมา ดึงขึ้นมา ให้มันเกิดจุดเด่น เกิดมูลค่า แล้วคุณก็ค่อยลงทุนหรือว่าทำไปนะคะ คุณจะเริ่มคล้ายๆเป็นพลังงานของชาวธาตุดินแล้ว มีความมั่นคงแล้วก็นิ่งๆ ช้าๆ แต่ก่อนอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ ตัดสินใจเร็ว คิดเร็ว หรือชาวธาตุลม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืม แล้วที่พลาดก็คือความผิดหวังความเสียใจเมื่อในอดีต จากความหุนหันพลันแล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วการเงินของคุณน่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่รายจ่ายที่เป็นรายจ่ายที่เขาเรียกว่าไง เกิดจากคนอื่นกระทำให้คุณต้องมานั่งชดใช้หนี้แทนก็ได้ หรือจากการกระทำที่คนอื่นแกล้งคุณก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณจะมีการเซฟมาก ค่าใช้จ่าย อย่างเช่นเสื้อผ้าใช่ไหม แต่ก่อนอาจจะอะไรออกมาฉันจะต้องตามเทรนให้ทัน ฉันจะต้องซื้อ ฉันจะต้องอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ พยายามฟิตร่างกาย ให้ตัวเองกลับมา เพื่อไปหาเสื้อผ้าในตู้ที่เคยใส่ไม่ได้ หมายถึงน้ำหนักตัวเกิน แน่นครับ หรือเอามาใส่แล้วก็มองเสื้อผ้านั้นน่ะ มันสวย มันมีมูลค่า ไม่ว่ามันจะเก่าหรือมันจะนานขนาดไหน ก็คุณไม่ได้วิ่งตามแฟชั่นอยู่แล้วนะ คุณก็เอาออกมาใส่ หรือหาแรงบันดาลใจว่า เออ เดี๋ยวสักวันฉันจะต้องใส่ให้ได้นะ ไอ้ชุดชุดเนี้ย แล้วคุณก็ทำได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย มันเป็นการเซฟคุณในระดับหนึ่ง มันจึงทำให้การเงินของคุณน่ะ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีหนทางในการทำมาหากินมากขึ้น จากการที่คุณน่ะ ไม่เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องคนอื่นมาก ไม่ใช่ว่าคุณชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่น แต่คนอื่นมักเอาเรื่องปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่มาให้คุณแก้ไข แล้วพอแก้ไขเสร็จ ก็แทงข้างหลังคุณบ้าง หรือบางคนที่เขารู้คุณ เขาก็ตอบแทนคุณบ้าง คุณไม่ได้คิดอะไรชั่วโมงนั้น คุณก็แค่คิดว่า เออ เพื่อนมนุษย์กันช่วยกันได้ คุณมีภาวะที่ว่าสามารถช่วยเขาได้ คุณก็ช่วย แต่ถ้าเรื่องไหนช่วยไม่ได้ คุณก็จะปล่อยวาง แต่คุณก็ยังพยายามอยู่นั่นแหละ จะต้องหาคำตอบให้ได้ เอามาเก็บมาคิด มาคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของเรา เออ หรือเป็นธุระของเรา ถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนบ้าง เดี๋ยวเขาจะลำบากบ้างเนี่ย แต่ก่อนคุณเป็นแบบเนี้ยนะคะ และไปดูในด้านความสัมพันธ์บ้าง ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Knight of Wands เจ็ดถ้วย สองไม้ เก้าไม้ แล้วก็ Page of Cup คุณน่าจะมีการดีลนะคะกับชาวต่างชาติ คนที่อยู่แดนไกลก็ได้ หรือเขาคนนี้มีพลังงานของความเป็นเด็กที่มีความน่ารัก ชอบทำบุญทำทานก็ได้นะคะ จิตใจดี คุณกับเขาเนี่ยมองกันอยู่ไกลๆ เป็นห่วงกันอยู่ไกลๆ ส่องกันอยู่ไกลๆ เพราะว่าความสัมพันธ์อ่ะมันยังไม่ได้ ลงไปลึกขนาดนั้นนะคะ แต่มีหลายอย่างที่คุยกันแล้วรู้สึกดี รู้สึก ใจเขาเรียกว่าใจจริงๆก็อยากให้เป็นเขาหรือว่าอยากที่จะไปต่อกับเขาอะไร แต่ คุณก็คิดว่า อืม เขาก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักขนาดนี้ โปรไฟล์ก็ดี นิสัยก็ดีอีกต่างหากเนี่ย มันต้องมี คนชอบเขาเยอะ คุณก็แอบแบบ อืม หวั่นๆใจก็เลยแบบ ยังไม่เทใจมาก หนทางก็เป็นอุปสรรค แต่มันจะห้ามความรู้สึกเหรอ ห้ามยากนะ <laughs> ก็ยังคงรู้สึกดีกับเขาอะนะคะ แล้วไปดูซิ เขาคิดยังไงกับคุณ ความรักนี้ต้องขยายเยอะหน่อย <laughs> เรื่องอื่น control ได้ไง ความรักนี่จะต้องดูเรื่องจิตใจอะดูยากนะ <laughs> โอ้ย เขาอะรู้สึกว่า คุณอะก็คือพรหมลิขิตส่งให้มาเจอกัน judgment หรือเขาอะเป็นคนที่รอคอย นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดี หรืออยากที่จะเจอเนื้อคู่ แต่จะไม่ควานหา จะไม่ควานหานะ จะอยู่เฉยๆ เพราะเขาคิดว่าถ้าเป็นคู่กันยังไงก็ต้องได้เจอกัน เขาอะเคยผิดหวัง เคยเสียใจกับความสัมพันธ์ ในอดีตที่จบกันไปแล้วนะคะ จบกันเป็นหัวกะโหลกอะแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เป็นหัวกะโหลกที่ขับเคลื่อนตัวเองได้เนี่ย ยังไร้ซึ่งจิตวิญญาณ จะต้องผ่านการเยียวยาอีกนิดนึง เขาก็ปิดใจตัวเขาเองอะปกป้องใจตัวเขาเองอะเวลาจะเปิดหูเปิดตามองใครสักพักก็คิด หืม จะดีเหรอ เดี๋ยวก็เจ็บมาอีกอะแย่เลยนะ แล้วจริงๆอะ เขาก็มีใจให้กับคนคนนึง คนที่มีเสน่ห์แล้วก็ทำงานเก่ง แล้วคนคนนี้เนี่ยมีเซนส์ด้วย เป็นทาสแมวนะ จะมีเซนส์บางอย่าง ถึงแม้ไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จะรู้นะ ว่าคนคนนี้เขาคนนี้คิดยังไงกับ กับคุณ เออ มาแบบไหนคุณรู้หมดเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกที่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณพิเศษ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล มอบให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณหมั่นฝึกฝนไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นการ meditation การนั่งสมาธิ หรือการพยายามฟังเสียงกระซิบของหัวใจคุณอะ ให้เวลาสงบนิ่งกับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีในบางอย่างนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป โอ้ อันนี้พูดเยอะนะ อ่า ทั้งคุณทั้งเขาอ่ะเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับการทำงานวันๆหนึ่งอ่ะ มีเรื่องวุ่นวายเยอะ พอเสร็จงานนั้นก็ต่อด้วยงานนี้ งานนี้งานนั้น เดินทางตลอดเวลา ไม่ค่อยได้มีเวลาส่วนตัวนะคะ เวลาพักผ่อนแทบจะน้อยนะ อืม เป็นคนรักอิสระด้วยกันทั้งคู่ ก็คือ ชอบทำอะไรในแบบที่ตัวเองชอบ โดยไม่ได้ว่าไปส่งผลกระทบให้ใครเสียหาย หรือให้ใครจะต้องเดือดร้อน ไม่รับปาก ไม่มีคำสัญญิงสัญญาอะไรกับใครทั้งนั้น เพราะกลัวเดี๋ยวทำไม่ได้เสียคน แล้วก็มีพลังงานน่ารักเป็นเด็กเสมอๆบางอย่างเนี่ย วัยมันเกินไปแล้วไง <laughs> แต่พลังงานยังได้อยู่ มีความสุขในแต่ละวัน แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเพื่อน มีความสุขที่จะได้เรียนอะไรใหม่ๆ หรือการค้นพบอะไรใหม่ๆ หรืออีกกรณีหนึ่ง มีความคิดในใจว่า ชักเริ่มอยากจะมีความรัก ถ้าเป็นความรักเนี่ย ขอให้เป็นความรักที่มันสามารถที่จะ แต่งงานกันได้ อยู่กินกันเป็นครอบครัว เป็นผัวเมียกันได้ ไอประมาณว่า มาแล้วเลิกเลิกลาลา อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยาก ไม่อยากคิด ถ้ามาแบบนั้นนะอยู่คนเดียวดีกว่า สบายใจกว่ากันเยอะนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูสุขภาพบ้างเป็นเช่นใด สุขภาพนะคะ บอกได้เลยว่าคุณทำงานหนักนะคะ บางครั้งอ่ะคุณดื้อรั้น งานไม่เสร็จไม่เลิกนะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นแบบหัวร้อนหน่อยๆ ทุกอย่างบางอย่างเนี่ยมันไม่เสร็จเราต้องวางแล้วเราต้องหัดใจเย็นนะคะ หัดใจเย็นคิดแล้วก็แบ่งแยกงานให้มันถูกว่าตัวไหนด่วน คัดขึ้นมา ตัวไหนลองด่วน อันไหนด่วนมากถึงมากที่สุด อันนั้นน่ะจัดไปก่อนนะ เพื่อลดความเสียหายหรือค่าใช้จ่ายอะไรใดๆนะ จริงๆคุณเป็นคนเปิดในด้านการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะมีการอบรมหรืออะไรคุณจะหาความรู้ใส่ตัวเสมอ คุณชอบการพบปะสังสรรค์ หรือการให้คำปรึกษาแก่ผู้คน คุณรู้จักการเก็บเงินแล้วก็การทำงานมากจนกระทั่งว่า เวลาพักผ่อนน้อยนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งไพ่กำลังเตือนว่าถ้าเป็นไปได้ไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างกับคุณหมอนะคะ อืม เพราะบางอย่างมันเป็นภัยเงียบนะคะ เราจะต้อง ระวัง ไม่ว่าจะมีเงินขนาดไหน ถ้าเราป่วยหรือเราไม่สบายชีวิตนี่แย่เลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้ใช้เงินที่ตัวเองหามานะ เออ ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพบ้าง ไอ้เรื่องความใจร้อนหรืออะไรเนี่ย มันไม่ได้นำพาในสิ่งที่ดีมา รวมทั้งความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะคะ ต้องใจเย็นๆ เพราะสมัยนี้ก็รู้อยู่นะคะ ถ้าเราขับช้าเราก็เข้าซ้าย ถ้าเรากลางเราก็อยู่กลาง ถ้าเรารีบเราก็ไปนู่นเลยไปทางด่วนนะ ไม่ต้องไปแย่งกับเขาหรอกเลนที่สามอ่ะ น่าเบื่อ อ่ะ ไป แล้วก็ไปดูซิ โชคลาภมีบ้างไหม บ้านอุ๊ย โชคลาภบ้านคุณ มี บูชาไอ้ไข่หรือตาไข่บ้างไหมเนี่ยเขากำลังจะให้โชคคุณแล้วนะเด็กคนนี้เด็กเด็กถือเหรียญน่ะ หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเด็กนะคะบ้านพักอาศัยของคุณนี่ดีนะเนี่ยมีความมั่นคงเจ้าที่เจ้าทางดีนะคะท่านน่ะอาจจะเป็นหลวงพ่อปู่ศรีสุทโธก็ได้นะคะเนี่ยหรือพ่อปู่ เกี่ยวกับ ที่มีอายุทั้งหลายอะค่ะ ทุกท่านน่ะ ได้หมดนะคะ ท่านรักษา ความปลอดภัยให้บ้านของคุณให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้คุณน่ะได้ต่อยอดในการทำงานได้ฟันฝ่าอุปสรรคได้ในช่วงที่คุณการเงินไม่ดีแล้วเหมือนจะถึงจุดทางตันทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะหมั่นบูชาท่านตามที่คุณสะดวกนะคะแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูบทสรุปนะคะว่าจะเป็นเช่นไร ว้าว คุณนี่มีความโชคดีมากเลยนะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมแรนดอมนี้จะบอกว่า อะไร <laughs> ที่คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมคุณกำลังที่จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่ช้านี้ สอง ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นความโชคร้ายคนแทงข้างหลังคนแทงข้างหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่จนคุณไม่มีที่จะให้แทงแล้วเนี่ยทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ สาม การเงินกำลังที่จะหลั่งไหลเทมานะโกยกันเข้าไปจะต้องมีความมั่นคงและมั่นใจในสิ่งที่ทำนะคะ ทำด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์ลูกค้าปฏิบัติให้ดีนะคะจริงจังและจริงใจกับเขาได้มาสะสมเก็บแบ่งปันสัดส่วนให้ดีการเงินคุณกำลังจะดีนะคะ อ่าความรักค่ะความรักคุณกำลังจะได้ความรักที่ดีนะคะไม่ว่าคุณจะคบกับใครอยู่หรือคนในใจถ้าคุณยังไม่มีสถานะคุณจะได้สถานะถ้าคุณมีสถานะแล้วคุณจะมีการได้พูดถึงอนาคตความสัมพันธ์ด้วยกันถ้าพูดถึงอนาคตเรียบร้อยแล้วคุณจะได้มีการแต่งงานเกิดขึ้น สุดท้าย Wheel of Fortune คุณจะมีโชคดีในทุกๆด้านนะคะขอให้คุณน้อมรับพลังงานนี้ไปเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่มาดูแรนดอมในวันนี้ เหนื่อยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากที่มาชมนะคะ อย่าลืมนะ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูนะได้ แล้วก็ดูโฆษณาก็ถือว่าเป็นการให้ค่าครูแล้วล่ะค่ะ เทียนหอมนะคะก็มีจำหน่ายนะคะจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะคะแต่ก็จะขายนะคะ น้ำหอมน้ำปรุงก็มีเทศกาลไทยน้ำอบก็ดีน้ำหอมน้ำปรุงก็ดีนะผู้ใหญ่เขาก็ชอบก็ขายนะคะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ไม่สมัครเป็นสมาชิกก็ได้แต่ก็ยังมีให้สมัคร นะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย